หันหน้ามา
สวัสดีค่ะพระโดยนำมา รีวิว
รถ
วิว
รีวิวอะไรคะ
รดน้ำต้นไม้ สวัสดีค่ะ
รถใส่ต้นไม้ด้วยสิลูก
ไหนรถใส่อู้พอเปียกหมดแล้วรถใส่น้ำต้นไม้ลูกพอเปียกหมดแล้วทำอย่างนี้ไม่เอาลูก
ไม่เอาไม่เอาน้องเปียก
ดูดีเดี๋ยวแล้ว
ไปรดน้ำต้นไม้ต้นใหญ่นู้นใกล้ๆสิลูกไป ไปเร็ว Tammy เดินไปข้างหน้าอีกค่ะ
นู่นต้นตรงนู้นนู่น ตรงหัวนู่น
ไปเร็ว ไปที่รดน้ำต้นใหญ่นั่นสิลูก ไปไปรดน้ำต้นใหญ่ๆสิลูกไป
อืม
เดี๋ยวโดนน้องไม่เอาลูก ไป นู้นไปรดต้นริมนู้นลูกไป ไปเร็ว Tammy ไปรดต้นริมนู้นเดินไปอีกค่ะ ไปเร็ว ทางนู้นยังไม่ได้รดนั่นน่ะ ไปรดขี้หมาทำไมลูก หืม ขี้หมาไม่ต้องไปรด
เร็วๆไปรดต้นไม้
รดต้นไม้ค่ะ
พอพาลากเดินไปเลย
ทำอะไรอยู่คะรดน้ำต้นไม้เหรอคะ รดน้ำหญ้าเหรอคะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ หืมสนุกไหมคะ
เดี๋ยวเปียกนะเดี๋ยวเปียกนะ Tammy ไปรดที่อื่นบ้างสิลูกไปรดน้ำต้นไม้สิ
หนูไปรดที่อื่นบ้างอะลูก หืม
น้ำมันท่วมนะลูกนะ
ไปเปล่าน้ำท่วมรองเท้าหนูแล้วเห็นเปล่า
กินโรตีไหม สั่งดิ